ก่อนจะไปเปิดนั้นก็เดี๋ยวเผื่อจะได้ไม่ลืม แวะไปเฮียนอช็อปซะหน่อยนะ เกี่ยวกับซื้อขาย FIFA ออนไลน์4หรือ FC ออนไลน์ IDM ล้วนทีมพร้อมเล่นตามหานักเตะโหดโหด ข้อมูลที่ขึ้นตามหน้าจอลิงก์ด้านล่างก็ได้เหมือนกันครับผม ไปแหกตาเปิดกันดีกว่า ยืนยัน การแลกเปลี่ยน จะหาว่าพี่ไม่ใจแล้วรับทั้งหมดมาก่อนเอา เฮ้ย 10,000มันควรจะได้เท่าไหร่วะ 10,000มันควรจะได้เท่าไหร่ก็แต่ก็ถือว่าไม่ช้านะ เมื่อกี้ได้อะไร <laughs> ที่ไม่ขึ้นมาแว็บเดียวไอ้เวน กูยังไม่ทันรู้เลยกูได้อะไรเมื่อกี้เนี่ย โอ้โห เผื่อแบบแม่งจะมีลุ้นพวกไอคอนผมมานิดนึง เสร็จแล้วเนี่ย57 57พอดิบพอดี เยอะหรือน้อย กลางๆ อย่างเช่น 12 เราเพิ่มไปอีก 6 เราอาจจะได้ 2 ก็ได้ ได้รับจำนวน 1 หรือ 2 นะ ดูให้ค่ะคุณได้รับคูณ 2 โอเค อ๋อ มันสนุกตรงนี้ กิจกรรมมันสนุกตรงนี้น้อง ยืนยัน ยืนยัน เอาเพื่ออะไรวะ เอาเหงาเลยเหลือ 3 อัน เนี่ยผมจะบอกให้ว่าการ์ดที่มันการันตีบวก 8 เนี่ย การ์ดใบนี้มันคือการ์ดออกนะเว้ยเอามันออกไปก่อนเลยแล้วกันนะ มันลุ้นยากจะให้ออกใครวินิ SPL เหรอ กาก้า FA อย่างเงี้ยเหรอ ยากไอ้น้อง ไล่ดวงมาใบนี้ถือว่าเป็นใบไล่ดวงไหม ครับ104เมอร์เทน ผมขอเปิด TY ที่มันแบบมีแค่ TYN กับ TY ออกไปก่อนแล้วกันนะ ซึ่งมีกี่ใบเนี่ย 3 ใบเองเหรอ ไอ้น้อง เอาดี อันนี้ถ้ามันออก TY แท้มันมีใบหนึ่งออกได้นะ แล้วแม่งดูยังไงวะเนี่ย เอาไฟมาวะ เยอรมัน CAM มาโคร้อยอ่ะ กูตีมาโคร้อยกว่าละ10,000มันแถวๆนี้แหละไอปี TYN เนี่ย เฮ้ย1,000ก็มีเหรอ ดีแค่ไลท์มูเซียล่าสายบาเยิร์นหากันในความจริงไม่ต้องหา ผมว่าน่าจะเต็มตลาดละ T24 TOTY วงเล็บ GK ไม่ออก GK หรือแบ็คฝาคือรอด แต่มันเป็นชะตากรรมที่หลีกเลี่ยงยากมากเลยนะ GK กับแบ็คฝาเนี่ยเป็นชะตากรรมที่หลีกเลี่ยงยากมากน้องเลย แจ๊ะ GK ไม่ล็อกหรอกน้อง ในตลาดมีอยู่ประมาณ 4,500 ตัวได้แล้วเนี่ยไอ้อาริซงเนี่ยเจอกัน โอ้โหเฮ้ยผมว่าการ์ดมันดีนะ มันมีปี DC มีปี UV มีปี FC 6 ใบแม่งออก HW หมดเลย ไม่ล็อกหรอก นี่คือเราเหลือลุ้นแค่นิดเดียวเองเนี่ย เอาจริง5 ถึง 8 มี 2 2 โอ้โห ปีก็ครับผม ลุ้นเหนื่อยเหนื่อย ออกมาเป็นเหมือนจะ BTB ว่ะ อุ๊ย ครับเราเอา ไอ้ที่เรา power up มาได้ก่อนแล้วกันนะ ปีมันก็ใช้ได้แต่ว่า3 ถึง 8อะดิน้องใบแรกไปก่อนเลย ออกมาเป็น RTN เหรอ ที่อะไรวะเนี่ย มันไม่ได้มีเขียน RTN เลย เอ้า มันมายังไงวะเนี่ย เฮ้ยค้างอย่างนี้ไอ้น้องเอ้ย SPL ค้างอย่างนี้ เยอรมัน CAM ใครวะมาโคร้อยใครวะ แจ๊เขาอุ้ย120เอ้า3 ถึง 8มา250,000ใบนี้เหรอ เฮ้ยหรือว่าคืนนี้ ดวงเรามันจะมาวะ 250,000จากใบเด๋อๆเลยนะ RTN มันบั๊กอ๋อหมายถึงว่า23มันไม่มีคือมันไม่ได้บั๊กใช้คำว่าเขียนผิด คือเขียนผิดแหละเอ้าไม่ได้บั๊ก ไปอีกหนึ่งไอ้น้อง หรือพวกง่ายคือไอ้23อะไรคือทำมาผิดแหละ เอ้า จบที่หน้านี้เลยเหรอ สำเร็จไปก่อน กำลังคุยเพลินๆแม่ง เปิดมาอุ๊ย คือเราเปิดได้250,000เนี่ยคือ ดวงมันมาสุดแล้วนะ แม่งเอ้ยจบที่หน้านี้2ใบ และไอ้คือการ์ด power up ใบนั้นอะคือจังหวะเนี้ยคนที่เขา stream เนี่ย GM ต้องปล่อย rate แล้ว เพราะว่า ถ้าเกิดคนที่เขา stream เนี่ยมันคือการรีวิวให้น้องๆหนูๆดูนะ แล้วจะมา rate อย่างเงี้ย ก็มีคนเติมเยอะหรอก บ้าละ102 5 ถึง 8แสดงว่าอันนี้คือ RTN นะ ก็คือไม่มี22มี SPL RTN แล้วก็22 UCL เปิด1ชิ้น เอ22ว่ะ โอ้ CDM สเปอร์เหรอฮอยเบกบวก8อุ้ย บ้าไปแล้ว800,000เลยเหรอ121ว่ะสเปอร์หากันให้ควักเหรอ เฮ้ยเหมือนจะตายนะกิจนี้แต่ผมเหมือนจะรอดแล้วว่ะเอ้า คือผมนึกว่ามันจะแบบ stat 117หรืออะไรอย่างงี้ว่ะ800,000ฮอยบิกอะ เฮ้ย ของจริงเลยว่ะ ไม่มีใครเขาเปิดเจ๊งกันหรอกกิจเนี้ย GM ได้ยินมันตั้งอย่างนี้อยู่แล้วคือแบบเฮ้ย rate มันดีว่ะคนมันแบบก็เติมน้อง แต่ถ้าจะมาปล่อย rate แบบเด๋อๆมันไม่มีคนเติมนะคิดดีๆนะ พูดขนาดนี้แล้ว รีบเลยนะ ไปปล่อย rate เดี๋ยวนี้ SPL 22โอ้ยเมื่อกี้เราได้800,000ถ้าเอาตามหลักการแล้วใบนี้มันดีกว่าแสดงว่าใบนี้ต้องเป็นล้านเลยเหรอพี่ เสร็จยังอะ ไอ้น้องเสร็จยังอะเลทที่ปล่อยอะ เสร็จแล้วนะโอเค เปิด1ชิ้น เลทที่ปล่อยเรียบร้อยแล้วนะ เป็นอะไรวะแล้ว22แล้ว สเปนเซนเตอร์แบ็กสเปน ใครวะ อุ้ย อะไรอะ ผม ไม่ได้ถึงรามอสเลยนะลืมไปแล้วว่ามันย้ายไปแล้วปารีส119รามอส500,000วะ2ใบเมื่อกี้นี้รวมกันก็ล้านฝ่า เอ้ารอดซะแล้ว119รามอส หากันให้ฟักนะเอาหมดแล้วเหลือแค่ใบเดียวโอ้แต่วันนี้ผมว่า มันปรับเฮ้ยต้องคัดไปเนี่ยโอ้โห96โกเวนตะไลอะไรเนี่ยออกก่อนเลย แถวนี้แล้วกันนะเพราะว่ายังไงเนี่ยผมว่าดวงเราวันนี้คือ ฮอลแลนด์ CF หรือไม่ก็สเปน CM นะฮอลแลนด์ CF สเปน CM แค่นั้นพอน้องชาย แต่ใบนี้ไม่ถึงแสนก็เป็นไปได้นะมันเป็นใบแบบ วัดใจวัดใจอะ พูดแล้วก็ ซ้ายสุด มันปรับเรทแล้ว แน่ๆนะน้องนะโอ้ย โอ้โห playmaker อิตาลีกูนึกตัวแพงไม่ออกเลยเด โอ้โหเชี่ยผมจะตกใจหรือว่าจะไม่ตกใจดีวะคือแม่ง121แต่แม่ง180,000เพราะเมื่อกี้เราเปิดได้121มัน800,000แต่มันโลมาใช่ไหม ไม่น่าจะขายยากแล้ววะ รอดเหรอวะต้องไปดูในตลาดก่อนว่าทิศทางมันเป็นยังไงวะ คือ stat อะมันได้แต่ราคาแม่งไม่ได้อะเดี๋ยวน้อง คือถ้าก่อนหน้านี้เราไม่ดวงแบบเบิ่มๆนะใบนี้คือแม่งกำหมัดเลยนะ โอ้แต่ว่าการ์ดมันน้อยว่ะดูดิ ตึงๆเลยคือฮอยแต่ฮอยมีขายอยู่ตัวเดียว แล้วก็รามอสไม่มีขาย ขายสูง59ก็ไม่น่ายากเท่าไหร่แล้วก็อันนี้ก็อีก200,000อันนี้มีคนรับอยู่ยังไม่มีการซื้อขายเกิดขึ้นเฮ้ยแต่โดยภาพรวมแล้วไม่แย่เนี่ย800,000ตีไปว่า1.3 ล้านใช่ไหม1.3 ล้านก็ประมาณ1.5 ล้าน อันนี้คิดว่าใบนี้เป็นภาษีแล้วกันอาจจะได้สัก200,000นิดๆละ เอารอดจ้ะ รอดเสย คุ้มสุดเท่าที่ดูมาปกติ118ก็เก่งแล้วใบท้าย ขนาดนั้นเลยเหรอ full อิตาลีเออ full อิตาลีอะถ้าอย่างนั้นอะได้อย่าเพิ่งขายเดี๋ยวมาแน่ๆนะตอนนี้คือ rate เปิดการ์ดเนี่ยเขาปรับแล้วเขารู้สึกว่าเขาทำการ์ดมาน้อยไปหน่อย เขารู้สึกว่าน้องๆที่เติมเนี่ยมันไม่ได้ลุ้นไง และหลายๆช่องที่ stream เนี่ยเห็นแล้วน้องๆก็พูดไปในเสียงเดียวกันว่า รอกิจอื่นดีกว่าครับอ่ะทีนี้มันอยู่ไม่ได้นะ พอน้องๆพูดว่ารอกิจอื่นดีกว่าครับเนี่ย คือ GM อยู่ไม่ได้ละ ก็คือต้องปรับ rate ละ อย่างเช่นใบเนี้ยอย่างไม่ได้ไม่ได้เลยก็ R9 แล้ววะ อย่างไม่ได้ไม่ได้ก็ R9 แล้ววะ บราซิล โปรตุเกส CF UC เหรอ UC แพงไปวะ 15,000 TY ไอ้น้องมันเปิดไปแล้วเหรอเหลือ TY แท้ว่ะ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ นี่ไง เหลือใบเดียวเหรอ เหลือใบเดียวงั้นเราเปิด ทีละใบแล้วกันนะเพราะว่า ไอ้น้องเจ้าของ ID มันเปิดไปเล็กน้อยละแต่เล็กน้อยจริงๆประมาณ 3-4 ใบเอง อันนี้ก็ ลุ้นเหนื่อยหน่อย เฮ้ยเหมือนจะ TY แท้นะเนี่ย อังกฤษ ไม่เฮ้ย เทรนด์เฮ้ยดวงไม่แย่นะ อย่างน้อยๆก็ได้ TY แท้แล้ววะ ต่อให้มันจะเป็นตัวไม่แพงก็ตาม เต็มตลาดไม่แต่แบบว่าไอใบนั้นมันออก TY แท้มันก็ถือว่าดวงอะมาอยู่ส่วนใบเนี้ย24 TOTY วงเล็บ GK รอดูว่าใช่ไหม ถ้าไม่ใช่ GK กับแบ็คฝาไอ้ฟริมปงคือรอด อังกฤษเอาไปเลย2ตัวแบบอิ่มๆคือจุกๆอะเอามันมีโอกาสได้เป็นแสนนะ เรามาเอาใบนี้ดีกว่าที่เราแบบ power up มาได้4ใบใบแรกไปก่อนเลย อะไรอ่ะอุ๊ย แปลกสุดๆเอ้ยแต่ไม่แปลกนะ ID ผมแม่งอยู่หน้าการ์ดจบไปเลยก็มี นี่อันนี้คือไม่แปลก แต่ว่ามึงจะมาอย่างนี้ไม่ได้ไอ้ GM เฮ้ย ดีครับพี่สวัสดีครับผมไม่ล็อกแน่ครับเกมคุณครับเฮ้ย GM เอาดีๆคนจะไม่เติมเอานะ คือตอนที่ช่องไหน stream เนี่ยมึงต้องปล่อย rate แล้วเอาไป คือช่องไหนที่เขา stream อยู่เนี่ยไปปล่อย rate ใส่เลยคนจะได้รู้สึกว่าเฮ้ยกิจมันคุ้มจัดจัด ไม่ใช่อย่างนี้ดิ ปล่อย rate เขาจะปล่อยเขาจะเขาปล่อย rate เป้า อุ้ย กดซ้ายว่ะกดซ้ายผมรู้สึกว่ามันมาดีว่ะ โจ๊ะเข้าให้ ค้างเล็กน้อยอุ้ยไม่เล็กน้อยละนานละ SPL ไฟ อีริกเซนมีไหม โจโอ้โห7ว่ะ แม่งเอ้ยมันไม่มาตามนัดอะเด็103 5 ถึง 8ไอ้23นี่ไม่มีนะมันคือ RTN นะเผื่อแบบบางทีออก RTN แล้วคนจะงงว่ามาได้ไงครับ พูดแล้วก็ กลางๆไป SPL อีก มันจะไม่มีคนเติมนะไอ้น้อง กาลิน่าเอาดีๆ แถวๆนี้แหละแต่ยังไงเนี่ยผมจัดมัตเตอุสให้มันเพราะว่า ID นี้ถูกโฉลกกับบาเยิร์น121 ขึ้นไป ราคาเนี่ยอาจจะบักอยู่แต่ว่า121ขึ้นไปคือรอด โหเราจะมาเปิดกิจกรรมเพื่อให้รอดเหรอวะแล้วอย่างนั้นเราจะเติมไปทำไมอะเอาดีๆจัดให้น้องมาหน่อย เปิดเอา น้องมันไม่พีคเลยสักใบนะ เอาดีๆให้น้องมาหน่อยนะ สตอยเหรอ เฮ้ย122นะ บาซ่า อย่างน้อยๆ122เนี่ยมันน่าจะแพงกว่านี้แหละ แล้วมันบาร์เซโลนาด้วย ถ้าเทียบกับ มาตรฐานกิจนี้ คือกลางๆไปในทางที่ดี ก็คือไม่คือบางคนเปิดได้ไม่ถึงแสนนะ คือมันไม่ได้อะไรเลยด้วย การ์ดมันน้อยด้วยอันนี้ไม่มีคนขายไม่มีคนรับ มีการซื้อขายเกิดขึ้น1ครั้งว่ะ เอาง่ายๆเคยไปดูเลยว่า122อะ แม่งราคาเท่าไหร่ถูกสุดก็500,000แล้วถ้ามองเป็นอะไรอะ ผมว่าใบนี้ก็คือ500,000ได้ หายากนะเว้ย เนี่ย ก็คงแถวๆเนี่ยเอ้ยผมว่าก็ไม่แย่นะไม่แย่122เกือบล้านเหรอก็ประมาณนี้แหละผมว่านะผมมาดูตัวที่อย่างคาซิยาสอย่างเงี้ย มันก็ประมาณ600,000คือถ้ามันเป็นตัวใช้งานเนี่ย ถ้ามันเป็นตัวใช้งานเนี่ยมันก็คงแพงแต่ถ้ามันเป็นอะไหล่มันก็แถวๆนี้แหละผมว่า